ฝนตกอ่ะ ก็ให้ไปเก็บผ้า ฝนตกอ่ะ ก็ให้ไปเก็บผ้า แต่อยู่กับเขาแล้วมันไร้ค่า ก็ให้เก็บผ้า แต่ก็มาอยู่กับพี่
เขาบอกว่าเบียร์เย็นๆช่วยคลายทุกข์ที่รุกเร้า
เฉียบ
ดับความเศร้าโศกสลดให้หมดเสียสดุดีพระคุณล้ำของน้ำเบียร์
สุดยอด
ดีกว่าเมียที่บ้านบานตะไทย
ช่างแม่มัน ไม่มีอะไรที่ต้องสนใจอีกแล้ว เกิดมาอายุขนาดนี้แล้วปล่อยมันผ่านไป ใครจะหาว่ากูบ้าก็ช่างแม่งไปเลย ช่างแม่มันช่างแม่มันช่างแม่มัน ไม่มีอะไรที่ต้องสนใจอีกแล้ว เกิดมาอายุขนาดนี้แล้วปล่อยมันผ่านไป ใครจะหาว่ากูบ้าก็ช่างแม่งไปเลย ช่างแม่มันช่างแม่มัน
ทำอะไรอยู่ครับ
ทำงานค่ะ
ยุ่งไหม
ยุ่งมากเลยค่ะ
งานเหรอ
มึงอะ
โอเค
เก็บเงินได้เท่าไหร่ละ
ไม่เก็บอ่ะ เจอใครทำหล่นก็บอกเขาให้เขาเก็บเอง
หมายถึงเงินเก็บค่ะ
เมื่อกี้บอกเก็บเงิน
โอ้ย ก็ทำตัวอย่างนี้ใครเขาจะเอา
และทองสักเส้นน่ะมีใส่บ้างไหม
เน้นใส่ใจไม่เน้นใส่ทอง
อุ๊ยตาย กูว่าหน้าตาอย่างมึงอ่ะใส่โลงจะดูดีกว่านะ